<coughs> โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกันแต่เช้าเลยนะครับ พอดีเมื่อคืนนี้ผมได้ของพิเศษมานะฮะเลยก็อยากจะมาเปิดกล่องแล้วก็ให้เพื่อนๆเล่าอะไรเบื้องต้นให้เพื่อนๆฟังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นกับรองเท้าคู่นี้มากนะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้แบบยาวๆไม่ตัดต่อเลยนะครับ New Balance ส่งกล่องนี้มาให้ผมนะฮะฝ่าฝนมาเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาส่งอะไรมาให้นะครับ กล่องสีแดงแบบนี้นะครับ แทนเปิดเลยละกัน นี่อ่ะ โอเค เห็นยังสีส้มเลย นี่ไง New Balance FuelCell Super Comp นะครับ New Balance FuelCell Super Comp คู่นี้หนาขนาดนี้ดีไซน์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวหยิบสองข้างดีกว่า ยาวๆไปเลยนะครับ วันนี้ตื่นมาแต่เช้าก็มาแกะกล่องเปิดกล่องคุยกันเรื่องสเปคของรองเท้ารุ่นนี้เล็กน้อยแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะในมือผมเนี่ยนะครับ New Balance Supercomp Trainer นะครับ เป็นรองเท้าถ้าจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ New Balance ที่เขาจัดไว้ก็คือเป็นรองเท้าสายทำความเร็วนะครับ แต่คู่นี้เนี่ย ถูกออกแบบมาสำหรับการใส่ซ้อมนะครับ เพราะดูจากรูปทรงของมันสิเพื่อนๆ มันค่อนข้างโฟมค่อนข้างหนามากๆครับ มันไม่ได้ค่อนข้างหนามากๆ มันหนามากๆ ผมเปิดมาปุ๊บนะ ผมเห็นผมตกใจมากเลยอะเฮ้ย หนาขนาดนี้เลยเหรอ นะฮะ ลองวัดมันเนี่ย นี่ ใช้ไอ้ไม้นี่นะวัดนะ ถ้าจากข้างนอกสุดนี่นะครับ เกือบ60อะ60เซน60มิล นะ โฟม แต่มันวัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ วัดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะต้องวัดจากข้างในนะครับ ซึ่ง ตัว ค่าของมันเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 47 ส้นเท้าจะสูงประมาณ 47 นะครับ แล้วก็หน้าเท้าสูงที่ 39 นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นรองเท้าที่โฟมค่อนข้างหนามากมากๆนะครับ ต้อง เดี๋ยวผมปิดลำโพงนิดนึง กลัวเสียงดังเกินไป โอเค ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณ Max Running Reviewer ด้วยนะครับ นี่เขามาแชร์ให้ผมฟังว่ามันต้องสูงประมาณนี้ 47 นะครับ แล้วก็หน้าเท้าสูงประมาณ 39 นะครับอ่ะจุดเด่นของรุ่นนี้พอแกะออกมาดูแล้วเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ไฮไลท์ของมันก็คือตัวโฟมนะครับ โฟมเนี่ยเป็น Fuel Cell นะครับที่ประกบกัน 2 ชิ้น 2 ชั้นนะครับ 2 ชั้นนะครับ แล้วก็มีนี่ Energy Arc Energy Arc นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ ด้านในเป็นแผ่น carbon plate นะครับ Energy Arc ที่อยู่ด้านใน สอดไส้อยู่ 2 ชั้น FuelCell 2 ชั้นนะครับ เป็นแซนด์วิชอยู่ตรงกลาง FuelCell ชั้นบนนะครับ <coughs> โทษครับชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็จะมี carbon plate ชิ้นนี้อยู่ตรงกลางครับแล้วก็ดีไซน์แบบนี้มีการเปิดร่องตรงกลางของแผ่น โฟม พื้นชั้นกลางนะครับเพื่อ ลดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ลงนะครับ ดีไซน์ก็ดูแปลกดีทันสมัยดีนะครับน่าสนใจมากๆนะครับ นี่ ตัว upper เป็น ข้อมูลบอกเป็น lace knit นะครับเป็นผ้า knit ซึ่งผมลองจับดูแล้วมันก็ใกล้ๆกับคล้ายๆกับตัว 1080V12 นะครับที่มึงรีวิวไปนะครับ แล้วก็บริเวณด้าน แต่มันจะมี เหมือนเป็นแผ่นบางๆอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ มันเหมือนมีแผ่น upper 2 ชั้นนะครับชั้นบนเป็นเหมือนเป็นแผ่น ผมเรียกไม่ถูกนะ แผ่นใยสังเคราะห์มั้ง น่าจะเป็นใยสังเคราะห์ครับแล้วก็ข้างล่างข้างใต้มันซ้อนเป็นผ้า knit นะครับ2ชั้นนะครับ นี่ upper เป็นแบบนี้นะครับ สีส้มนะครับ โอเคไล่มา upper เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณ รอบข้อเท้าตรงนี้นะครับก็จะไม่หนา มี ไม่ได้หนานุ่มมากนะครับคือเป็นรองเท้าสายทำความเร็วเขาพยายามจะลดน้ำหนักลงนะครับเพื่อนๆก็จะมีแค่บริเวณด้านในที่มีโฟมบุนุ่มเพื่อกระชับ ข้อเท้าของเราไม่ให้มันหลุดนะครับ เชือกก็เป็นแบบนิ่มแบบนี้นะครับ นี่ ผมถามเพื่อนๆหน่อยแล้วกันว่าดีไซน์แบบนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้าง เต็ม10เพื่อนๆให้เท่าไหร่ครับสำหรับ New Balance FuelCell Supercomp Trainer คู่นี้ครับ ตัวนี้จัดเป็นรองเท้าสายทำความเร็วนะครับแต่ เน้นไปใช้ในการใส่ซ้อมมากกว่าลงแข่ง ลงแข่งเขาจะมี FuelCell Supercomp Elite นะครับอีกตัวหนึ่ง คือคู่นี้เนี่ยมันใส่แข่งได้ไหมใส่แข่งได้นะครับเพียงแต่ว่า ตัวโฟมอ่ะมันสูง 47 ซึ่งมันไม่ผ่าน เกณฑ์ของทางWorld Athlete เขานะครับที่เขากำหนดไว้ประมาณที่ 40 คุณถึงถ้าเกิดคุณใส่เกินโฟมที่มีความสูงเกิน 40 เนี่ยเวลาที่เข้าไปแข่งขันก็จะไม่ได้ qualify คือมันก็จะ ไม่รองรับผลการแข่งขันดีกว่าอย่างนี้นะครับเคยมีเคสที่เขาใส่เกินนะแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ไปอ่ะผมจำได้นะ <laughs> นะก็ประมาณนี้นะครับนี่ เอามาให้เปิดกล่องมาให้เพื่อนๆดูกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ New Balance ส่งมาขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวหาโอกาสมารีวิวเต็มๆหน่อยละกันนะ มีอะไรอีกสำหรับคู่นี้ก่อนจะปิดเทปนี้ ก่อนจะปิดคลิปนี้ใช้คำว่าเทปด้วย นะครับโอเค Energy Arc พูดไปแล้วนะครับ วางขาย คู่นี้นะครับ New Balance FuelCell Supercomp Trainer จะวางขายวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 14 ตุลาคม ก็คงจะเป็นที่ New Balance Store แหละนะราคา 6,490 บาทครับ รองเท้าซ้อม เดี๋ยวผมลองสวมดูเลยแล้วกัน ว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค อีกอย่างหนึ่งนะครับ upper เนี่ย ตรงนี้มันเป็น ตรงนี้เนี่ย เป็น มันจะเป็นยางยืดเหมือนกับ 1080 น่ะ ซึ่งผมชอบนะ มันเป็นดีไซน์เหมือนการสวมถุงเท้าอะครับ แล้วมันก็จะกระชับเท้าพอดีมากเลย ลิ้นมันจะคล้ายๆกับการสวมถุงเท้าครับ นี่ ลิ้นจะเป็นแบบนี้ ยางยืดแบบนี้นะครับ ยืดหยุ่นดีมากนะครับ โอ้ ใส่เบอร์ 10 US นะครับ คู่นี้น้ำหนัก 10 US 10 US น้ำหนักเท่าไหร่ ขอลองชั่งหน่อยสิ ชั่งสดๆร้อนๆเลย 10 US น้ำหนักอยู่ประมาณ 340 กรัม นี่ เปิดเครื่องชั่งมาเลย <laughs> นะครับ 10 US น้ำหนักอยู่ที่ 340 กรัมนะครับ ก็เป็นรองเท้าซ้อมที่มีน้ำหนัก แต่ผมว่ามันตัวโฟม FuelCell อ่ะ มันมีความเด้งอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นคิดว่า feeling ในการใส่มันน่าจะช่วยให้ แม้ว่าน้ำหนักจะเยอะ มันน่าจะช่วยให้มันมีการแรงตอบสนองอะไรพวกนี้ให้มันได้ดีขึ้นนะครับ นะ10 US ใส่ตรงไซส์ได้นะครับ พอดีพอดีเลยครับเพื่อนๆ นี่ผมลองสวมแล้วนะ ใส่ได้แบบพอดีพอดีนะครับ กระชับข้อเท้าได้นะ ถ้าใส่ถุงเท้าอีกนิดนึงน่าจะแน่นแน่นขึ้นนะครับ นี่ใส่แบบเท้าเปล่านะครับ มัดเชือกแล้วก็โอเค อ่ะ 10 US นะครับ ใครสนใจ 14 ตุลาคมนี้นะครับ ก็ไปลองไปติดตามดูได้นะครับ น่าจะขายที่ New Balance Store นะครับ นี่โอเค ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ มาเปิดกล่องตัว New Balance FuelCell Supercomp Trainer เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วันนี้ลาทุกคนไปแล้วครับ สวัสดีครับ